เรื่องราวการผจญภัยนี้เริ่มต้นด้วยชายคนหนึ่งชื่อริชาร์ดที่กำลังเพลิดเพลินกับวันหยุดในประเทศไทย ทุกปีเขาจะขอลาพัก1เดือนเพื่อไปท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆสำหรับเขาแทนที่จะใช้วันหยุดทั้งวันในบาร์หรือในคลับ มันดีกว่าที่จะได้ออกไปค้นหาชีวิต นั่นคือเหตุผลที่ริชาร์ดชอบการผจญภัย หลังจากวันเดินทางอันยาวนาน ริชาร์ดกลับมาที่โรงแรมและพยายามเปิดประตูห้อง แต่พยายามอยู่นานก็เปิดไม่ได้ ขณะที่เขากำลังสับสน หญิงสาวสวยชื่อฟรานเซียเดินผ่านมา เห็นริชาร์ดลำบากเธอจึงช่วยเขาเปิดประตู ทั้งสองยิ้มให้กัน และริชาร์ดก็มีความประทับใจที่ดีกับเธอ แต่เมื่อเขากำลังจะเริ่มคุย แฟนหนุ่มของเธอก็โผล่มา ฟรานเซียจึงไปกับอีธาน กลับห้องและทิ้งริชาร์ดไว้คนเดียว เขาซึ่งเดิมทีก็โดดเดี่ยวในงานอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังคงอยู่คนเดียว เขากลับห้องแล้วนอนคิดเรื่อยเปื่อยบนเตียง ในขณะนั้นจากบนเพดานมีคนแปลกหน้าพยายามปีนเข้ามา ริชาร์ดไม่ได้ตกใจ เพราะในห้องไม่มีอะไรน่าขโมย ชายคนนั้นค่อยๆโผล่หัวลงมา แล้วเริ่มขอคุยพร้อมขอบุหรี่ ริชาร์ดไม่มีแต่เขากลับเป็นคนยื่นบุหรี่ให้กับริชาร์ดเสียเอง ดูเหมือนว่าเขาต้องการเปิดเผยเรื่องสำคัญบางอย่าง สุดท้ายเขาบอกกับริชาร์ดเกี่ยวกับเกาะที่สวยงามเหมือนสวรรค์ ซึ่งมีทรัพยากรที่ไม่มีที่ใดบนโลกเทียบได้ ชายคนนั้นเล่าว่าเขาเคยไปที่นั่นมาแล้ว แต่ควบคู่กับความงดงามนั้นยังมีความลึกลับน่าสะพรึงกลัวที่ใครก็ตามที่ไปถึง ส่วนใหญ่จะไม่มีวันกลับมาอีก เขาโชคดีที่หนีออกมาได้ แต่จิตใจก็ดูไม่ปกติอีกแล้ว ริชาร์ดคิดว่าเขาบ้าเลยบอกให้ไปซะ หลังจากนั้นริชาร์ดก็หลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น ริชาร์ดพบกระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกยัดไว้ที่ประตูห้อง ข้างในคือแผนที่ที่ชี้ไปยังสถานที่ที่มีชายหาดประหลาด ริชาร์ดนึกถึงคำพูดของชายคนนั้นทันที อยากหาคำตอบเขาจึงไปที่ห้องของชายคนนั้น ประตูเปิดอ้าอยู่ ริชาร์ดตกใจเมื่อเห็นว่าเขาได้ฆ่าตัวตายแล้ว บนร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยประหลาด ไม่รู้จะทำอย่างไร ริชาร์ดจึงแจ้งตำรวจ พวกเขามาเก็บศพไปและบันทึกเหตุการณ์ไว้ โดยมีริชาร์ดเป็นพยาน หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอน ริชาร์ดไปหาฟรานเซียและอีธานเพื่อแสดงแผนที่ให้ดู เขาเล่าเกี่ยวกับเกาะในตำนานที่มีสิ่งพิเศษไม่เหมือนใครและทรัพยากรมากมาย ที่ไม่มีที่ใดบนโลกจะมีได้ ตัวเขาเองก็เริ่มโหยหา อยากเห็นด้วยตาตัวเอง เรื่องราวนี้ทำให้ฟรานเซียและอีธานก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นทั้งสามจึงตัดสินใจไปตามแผนที่ด้วยกัน พวกเขาจัดเก็บสัมภาระและขึ้นเรือ ไม่นานนักพวกเขาก็ถึงท่าเรือ เพื่อจะไปถึงเกาะนั้นพวกเขาต้องเช่าเรือลำเล็ก ดังนั้นทั้งกลุ่มพักค้างคืนหนึ่งคืน ทั้งกินดื่มและเตรียมเสบียงให้พร้อม รวมถึงสิ่งของจำเป็นสำหรับการเดินทาง แสนลึกลับครั้งนี้ริชาร์ดได้เช่าห้องพักหนึ่งห้อง แต่เมื่อกลับมาเพื่อเข้าห้อง เขากลับเปิดประตูไม่ได้อีก เขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิด แล้วเห็นชายท้องถิ่นสองคนนั่งอยู่ใกล้ๆ พวกเขาพูดกับเขาว่า ถ้ายังเปิดไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ มานั่งเล่นกับพวกเราดีกว่า ริชาร์ดจึงนั่งลงและจุดบุหรี่สูบกับพวกเขา ชายหนุ่มสองคนนี้เล่าให้เขาฟังถึงสถานที่ที่แม้แต่ในฝัน เขาก็ไม่เคยนึกภาพออก นั่นคือเกาะแห่งหนึ่งในดินแดนประเทศไทย แต่ปัญหาคือ ยังไม่มีใครรู้เส้นทางที่ชัดเจนเพื่อไปถึงที่นั่น ริชาร์ดก็สงสัยทันทีว่าพวกเขากำลังพูดถึงเกาะเดียวกัน กับที่เขาและเพื่อนอีกสองคนกำลังตามหา แล้วชายหนุ่มสองคนก็อธิบายชัดเจนขึ้นว่าเป็นเกาะที่มีน้ำทะเลใสสะอาด หากขยันขุดค้นอาจเจอทั้งเพชรและทองคำ แต่จนถึงตอนนี้ใครก็ตามที่รู้จักเกาะนั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เมื่อได้ยินดังนั้น ริชาร์ดก็มั่นใจว่าพวกเขากำลังพูดถึงที่เดียวกัน เขาสามารถยื่นแผนที่จริงให้พวกเขาได้เลย แต่เพราะเข้าใจถึงความอันตราย เขาไม่อยากให้คนรู้มากนัก ท้ายที่สุดริชาร์ดจึงวาดแผนที่ปลอมขึ้นมา เช้าวันต่อมาเขาก็ทิ้งสำเนานั้นไว้ให้ชายหนุ่มสองคน ถือว่าเป็นร่องรอย หากเกิดเรื่องร้ายขึ้น ก็ยังมีคนรู้และตามมาช่วยได้ จากนั้นริชาร์ดก็เก็บของทั้งหมดพร้อมกับฟรานเซียและอีธานออกเดินทาง เขาเองก็ระมัดระวังค่อนข้างมาก เพราะพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังดินแดนลึกลับ ที่ยังไม่มีใครกล้าพูดถึงอย่างเปิดเผย พวกเขาเช่าเรือหนึ่งลำเพื่อเดินทางต่อ ริชาร์ดมีเงินเหลือเฟืออยู่แล้ว ถ้าต้องการเขาอาจเช่าเรือใหญ่ทั้งลำก็ได้ แต่ไม่มีใครยอมรับที่จะพาพวกเขาไปที่นั่น ได้ยินเช่นนั้นทั้งสามก็ยิ่งมั่นใจว่าเกาะนั้นอันตรายจริงๆ ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาจึงนั่งเรือลำเล็กมุ่งหน้าไปข้างหน้า เกาะที่พวกเขามาถึงเป็นแห่งแรกไม่ใช่เกาะลึกลับนั้น ฟ้าเริ่มย่ำเย็นแล้วจึงตัดสินใจพักค้างคืนที่นั่น นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะทดสอบทักษะการเอาตัวรอดของทั้งกลุ่ม เมื่อยามค่ำคืนมาเยือน อันตรายใหญ่สุดคือสัตว์ป่าบนเกาะ วิธีไล่พวกมันที่ได้ผลที่สุดคือรักษาไฟให้ติด ริชาร์ดเข้าใจดีจึงก่อกองไฟ ทั้งทำอาหารเย็นและคอยความปลอดภัย ทำให้พวกเขาผ่านคืนหนึ่งอย่างสงบพอสมควร เช้าวันถัดมาฟรานเซีย และอีธานลงน้ำมุ่งหน้าไปยังเกาะลึกลับ จริงๆ แล้วระยะค่อนข้างไกลจึงตัดสินใจว่ายน้ำข้ามไป พวกเขาออกแรงว่ายอยู่นาน ในที่สุดก็เหยียบขึ้นฝั่งเกาะได้ เกาะกว้างใหญ่ทอดยาวราวกับไม่สิ้นสุด บนแผนที่ก็ไม่ได้บอกชัดว่าสวรรค์นั้นอยู่ตรงไหน ไม่คิดมากอีกต่อไปทั้งสามเริ่มต้นการสำรวจ เดินไปได้สักพักก็พบไร่พืชกว้างขวาง เข้าไปใกล้จึงรู้ว่าเป็นพืชเสพติดบางชนิดใช้ผลิตสารกระตุ้นหลากหลายชนิด เห็นดังนั้นทั้งสามก็หัวเราะออกมา เพราะตัวพวกเขาเองก็เคยผ่านวัยหนุ่มสาว กับความสนุกที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ใครจะกล้าปลูกเป็นทุ่งใหญ่ขนาดนี้ ของผิดกฎหมายกลางเกาะกันดารเช่นนี้ ขณะริชาร์ดกำลังสังเกตเขาเห็นลิงตัวหนึ่ง ตอนแรกเขารู้สึกเพลิดเพลินดี แต่แล้วริชาร์ดก็สังเกตเห็นอย่างประหลาดใจว่าลิงตัวนั้นมีเชือกผูกอยู่ที่คอ และปลายเชือกเชื่อมต่อ ตรงไปยังมือของชายคนหนึ่งที่กำลังถือปืน ตอนนั้นชายคนนั้นกำลังหลับอยู่ แต่พอลิงเห็นริชาร์ดและเพื่อนๆ มันรีบดึงมือเขาให้ตื่นขึ้น ชายคนนั้นตื่นตัวทันที คว้าปืนขึ้นมาเล็งไปรอบๆ โชคดีที่ริชาร์ดสังเกตเห็นทันเวลา เขารีบดึงฟรานเซียและอีธานหลบเข้าไปในพุ่มไม้เพื่อซ่อนตัว จากนั้นพวกเขาก็พบว่ามีคนอื่นอีกหลายคน ทุกคนต่างถืออาวุธทันสมัย ที่แท้พวกนี้คือคนที่ปลูกพืชเสพติดอยู่บนเกาะแห่งนี้ เพราะทางการห้ามการเพาะปลูกเช่นนี้โดยเด็ดขาด พวกนั้นรู้แล้วว่ามีคนนอกบุกรุกเข้ามา จึงเริ่มถือปืนเดินลาดตระเวนทั่วไร่ ฟรานเซียและอีธานตัวสั่นหาทางหลบหนี ทั้งสามคนแอบเล็ดลอดจนพ้นเขตเพาะปลูกได้ แต่กลับติดอยู่ทางตัน ข้างหน้าคือหน้าผาน้ำตกมือหมา ริชาร์ดกับอีธานถกเถียงกันว่าจะทำอย่างไร ทันใดนั้นฟรานเซียก็ตัดสินใจเสี่ยงกระโดดลงไปทันทีโดยไม่คิดมาก ช้าเกินกว่าจะลังเลแล้ว ริชาร์ดกับอีธานจึงต้องกระโดดตามไป โชคดีที่บ่อน้ำด้านล่างลึกพอพวกเขารอดปลอดภัย ไม่มีใครบาดเจ็บทั้งสามถอนหายใจโล่งออก ทันใดนั้นก็มีเสียงตบมือดังขึ้นข้างๆ ชายผิวดำคนหนึ่งปรากฏตัวยิ้มทักทาย ข้าต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะกล้ากระโดด แต่พวกเจ้ากล้าทำทันทีครั้งแรกนับว่ากล้าหาญนัก แล้วเขาก็นำทั้งสามกลับไปยังหมู่บ้านของตน ฟรานเซียและอีธานถึงกับตะลึงเมื่อเห็นชุมชน ขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่บนเกาะ แท้จริงแล้วคนเหล่านี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่เป็นชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่มานานแล้ว ที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ตามความเชื่อของพวกเขา พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อวิ่งตามความทันสมัยหรือพัฒนาการ แต่เพื่อเรียนรู้การอยู่รอดและกลมกลืนกับธรรมชาติ ชาวบ้านต้อนรับทั้งสามคนแปลกหน้าด้วยมิตรไมตรี แล้วพาไปพบหัวหน้าเผ่า หัวหน้าคือหญิงชื่อแซน เมื่อเห็นริชาร์ดกับเพื่อนทั้งสอง แซนถามทันทีว่าพวกเจ้ารู้จักที่นี่ได้อย่างไร ตอนนั้นริชาร์ดเริ่มเล่าว่าก่อนหน้านี้ ห้องข้างๆเขาเคยมีชายลึกลับคนหนึ่งเป็นคนที่วาดแผนที่ให้ข้าเกี่ยวกับที่นี่ แต่ช่างน่าเสียดาย ชายคนนั้นได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว แซนก็เข้าใจทันทีและบอกว่าชายแปลกหน้าคนนั้น เคยค้นคว้าเกี่ยวกับที่นี่มาก่อน และเพราะเขาพวกเราถึงได้มาที่นี่และสร้างชุมชนขึ้นมา แต่ไม่นานหลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เริ่มมีปัญหาทางจิตใจ และสุดท้ายก็จากที่นี่ไปตลอดกาลแซนก็เศร้าที่ได้ยินว่าเขาเสียชีวิตแล้ว หลังจากนั้นแซนถามทั้งสามว่าพวกเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว แต่ได้เล่าให้ใครคนอื่นฟังหรือไม่ ฟรานเซียและอีธานตอบตรงไปตรงมาว่ายังไม่ได้เล่า ริชาร์ดยังคงโกหกว่าข้าไม่ได้บอกใครทั้งนั้น แซนฟังจบก็เผาแผนที่ฉบับจริงทิ้งทันที เพราะเธอไม่อยากให้ใครจากโลกภายนอกเข้ามาเหยียบที่นี่ หากทุกคนรู้เรื่องนี้ สถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนเบียดเสียดจากโลกสมัยใหม่ ย่อมทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างแน่นอน ริชาร์ดและเพื่อนอีกสองคนของเขาต่างเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นทั้งสามจึงเริ่มสำรวจเกาะอย่างสบายใจ เดินเลียบชายฝั่งไปพวกเขามาถึงชายหาดที่สวยงามตระการตา ริชาร์ดและเพื่อนๆของเขาต่างตะลึงกับทิวทัศน์นั้น ตลอดชีวิตพวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนงดงามเช่นนี้มาก่อน พวกเขาจึงตัดสินใจพักอยู่ที่นี่สักระยะ ชาวเกาะต้อนรับพวกเขาเสมือนแขกผู้มีเกียรติ และสอนวิธีดำรงชีวิตบนเกาะแห่งนี้ ที่นี่ทุกคนมีอิสระใช้ชีวิตตามใจตนเองไม่มีแรงกดดันจากงานการ ไม่ต้องกังวลภาระครอบครัว ชีวิตที่ผ่อนคลายเช่นนี้คือสิ่งที่ริชาร์ดใฝ่หามาตลอด หลังจากหลายปีที่ถูกผูกมัดด้วยงานออฟฟิศตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็น กลับบ้านแล้วก็ทำเรื่องน่าเบื่อซ้ำไปซ้ำมา พลาดความสุขทั้งหลายของชีวิต ในสถานที่เงียบสงบและสวยงามแห่งนี้ เขาจึงเริ่มรู้สึกว่าชีวิตยังมีสิ่งให้เรียนรู้อีกมากมาย ชายผิวดำบนเกาะเล่าให้ริชาร์ดฟัง พร้อมเพื่อนๆว่าเมื่อใดที่ต้องการสิ่งใด พวกเขาก็แค่ข้ามไปยังเมืองใกล้ๆ พวกเขานำสารเสพติดหลากชนิดที่มีบนเกาะไปขายเพื่อแลกเป็นของใช้จำเป็น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่เคยขาดแคลนทรัพยากร ผลไม้และผักส่วนใหญ่พวกเขาปลูกเอง อยู่บนเกาะนี้เอง เขายังบอกอีกว่า เดิมทีที่แห่งนี้มีชาวนาอาศัยอยู่ แต่เมื่อคนอื่นล่วงรู้ ผู้คนก็ค่อยๆย้ายเข้ามาอยู่ ชาวนาก็ยอมให้พักอาศัยได้ แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเปิดเผยการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้โดยเด็ดขาด ยิ่งมีคนน้อยที่รู้และอาศัยอยู่ที่นี่ก็ยิ่งดี ไม่นานริชาร์ดและเพื่อนๆก็เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบชาวพื้นเมืองได้แล้ว ริชาร์ดเริ่มมีความรู้สึกดีกับฟรานเซีย เขาเอ่ยความในใจออกมาแต่ยังพยายามยับยั้งเพราะฟรานเซียมีแฟนอยู่แล้วคืออีธาน ทว่าเมื่อริชาร์ดกับฟรานเซียได้พูดคุยกันมากขึ้น ฟรานเซียก็ยอมรับว่าเธอชอบริชาร์ด แล้วสิ่งที่ต้องเกิดก็เกิดขึ้น ทั้งสองคบหากันโดยไม่สนอีธาน พวกเขายังมีช่วงเวลาสนิทสนมกันด้วย แต่ความจริงนี้จะปกปิดได้อีกนานแค่ไหนกัน วันถัดมาอีธานก็รู้เรื่องเข้า เขาโกรธริชาร์ดมาก เพื่อนที่เขาเคยไว้ใจ ด้วยความโกรธอีธานจึงเลิกกับฟรานเซีย นั่นหมายความว่าตอนนี้ริชาร์ดกับฟรานเซียเป็นอิสระอย่างแท้จริง พวกเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจังและใช้เวลามีความสุขร่วมกัน และวันหนึ่งบนเกาะก็เกิดฝนตกหนักฉับพลัน ทุกคนพากันหลบใต้ร่มไม้ทะเลคลื่นลมแรง ออกไปหาปลาเป็นเรื่องอันตรายมาก แต่ริชาร์ดกลับไม่คิดเช่นนั้น เขาอยากทดสอบตัวเองจึงรับคำท้าทันที ว่าเขาจะออกไปจับปลาทั้งที่พายุฝนกำลังโหมกระหน่ำ ทุกคนพยายามห้ามปราม แต่ริชาร์ดยังหยิบฉมวกขึ้นมา แล้วกระโดดพรวดลงทะเล ริชาร์ดพอออกห่างฝั่งเพียงเล็กน้อยกระแสน้ำก็เชี่ยวกรากทันใดนั้นจากด้านหลัง ทุกคนต่างตะโกนเรียกร้องให้ริชาร์ดกลับมา ริชาร์ดไม่เข้าใจว่าที่ตะโกนนั้นหมายถึงอะไร ต่อมาจึงรู้ว่าในน้ำนั้นมีปลาตัวหนึ่ง เป็นฉลามกำลังพุ่งตรงเข้ามาเพื่อโจมตีเขา ริชาร์ดก็มองเห็นมัน แต่ไม่รู้จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้อย่างไร ตอนนั้นริชาร์ดยังติดอยู่ในน้ำ สิ้นหวังไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ด้วยสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดเขาตัดสินใจสู้ด้วยฉมวกในมือ ริชาร์ดพุ่งเข้าไปแทงท้องฉลามอย่างแรง แทงซ้ำหลายครั้งจนฉลามตายอนาถเมื่อริชาร์ดกลับขึ้นฝั่ง ทุกคนต่างปิติยินดีอย่างยิ่ง นับตั้งแต่วินาทีนั้น ริชาร์ดกลายเป็นคนดัง และถูกมองว่ากล้าหาญที่สุดในกลุ่ม วันถัดมา พวกเขาพบว่าข้าวทั้งฤดูกาลเน่าเสียหมด เสบียงจำนวนมากชำรุดเสียหาย ทรัพยากรเริ่มขาดแคลน จึงจำเป็นต้องเข้าเมืองไปซื้อของ แซนตัดสินใจให้ริชาร์ดไปกับเธอ ริชาร์ดปฏิเสธไม่ได้ และทุกคนก็เริ่มจดรายการสิ่งที่ต้องการ ไม่นานหลังจากนั้น ริชาร์ดกับแซนก็มาถึงในเมือง กว้านซื้อข้าวของสารพัด แต่ริชาร์ดรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างยิ่ง เขาอยากกลับไปยังเกาะอันสงบนั้นเท่านั้น เพราะในเมืองมันอึกทึกเกินไป ผู้คนดำรงชีวิตราวกับถูกพันธนาการในเขาวงกตไร้ทางออก ด้วยเหตุนี้ริชาร์ดจึงให้คำมั่นกับตัวเอง ว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องเกาะให้ใครรู้อีกต่อไป คืนนั้นริชาร์ดกับแซนไปที่บาร์แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบชายสองคนที่เขาเคยมอบแผนที่ให้ พวกเขาพาเพื่อนๆเข้ามาขอบคุณริชาร์ด บอกว่ากำลังจะไปยังเกาะนั้นเพื่อสำรวจ ริชาร์ดปฏิเสธทันทีบอกว่านั่นแค่ล้อเล่น แผนที่นั้นสุ่มมั่วทั้งสิ้น ที่นั่นจริง ๆ แล้วไม่มีอยู่ แต่พวกเขาไม่เชื่อ และยังคงตัดสินใจเดินทางต่อ แซนก็ได้ยินเรื่องนี้ด้วย เธอขุ่นเคืองริชาร์ดที่เผลอเปิดเผยเรื่องเกาะ อย่างไรก็ตามเธอกระซิบบอกเขา ฉันจะไม่บอกใครบนเกาะ แต่แลกกันเธอต้องการให้เขามีเพศสัมพันธ์กับเธอ ริชาร์ดสับสนแต่สุดท้ายก็จำใจยอมรับ ทั้งสองมีช่วงเวลาอันร้อนแรงด้วยกัน แล้วก็นำสินค้าเดินทางกลับเกาะ เมื่อมีทรัพยากรเพิ่มขึ้น ทุกคนก็ชื่นมื่น และดำเนินชีวิตตามปกติต่อไป วันถัดมาระหว่างออกหาปลา มีฉลามตัวหนึ่งโจมตีทำให้บาดเจ็บสองคน คนหนึ่งตายทันทีอีกคนบาดเจ็บสาหัส พวกเขารีบนำผู้เคราะห์ร้ายขึ้นฝั่ง แต่ปัญหาคือมียาไม่เพียงพอ และไม่กล้าเสี่ยงตามหมอมาที่เกาะ จึงต้องระดมอุปกรณ์ทุกอย่างที่มี พร้อมความรู้ที่มีอยู่มาช่วยรักษา ถึงอย่างนั้นทุกคนก็รู้ว่าชายคนนั้นคงรอดยาก เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่หลายวัน หลังจากบาดเจ็บ ในที่สุดชายคนนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ในป่า อีธาน ยืนกรานว่าควรพาเขาเข้าเมืองไปรักษา แต่ไม่มีใครยอมฟัง ทุกคนต่างทอดทิ้งเขาไว้ในป่าแล้วจากไป มีเพียงอีธานอยู่เป็นเพื่อนเขาจนวาระสุดท้าย คืนหนึ่ง ขณะที่ริชาร์ดกำลังหลับแซนมาปลุกเขา เธอพาเขาไปที่ชายหาดแล้วชี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงที่มีกลุ่มคนกำลังก้าวเข้ามา ริชาร์ดจำได้ว่าพวกเขาคือคนที่เขาเคยมอบแผนที่ให้ เห็นได้ชัดจากแผนที่ที่อยู่ในมือของพวกเขา แซนตกใจอย่างหนัก เพราะริชาร์ดไม่เคยบอกเธอว่าเขาทำสำเนาเพิ่มไว้อีกฉบับ ซึ่งเป็นสำเนาของแผนที่ฉบับจริง และนั่นแหละคือฉบับที่เขาให้พวกเขาไป แซนจึงกำหนดโทษขึ้นมาทันที ริชาร์ดต้องอยู่เฝ้าที่นี่ และเมื่อคนเหล่านั้นมาถึงเกาะ เขาต้องขับไล่พวกเขากลับไป พร้อมชิงแผนที่คืนมาแล้วเผาทิ้ง พูดจบแซนก็ผลักไปทิ้งให้ริชาร์ดอยู่ลำพัง ดึกดื่นคืนนั้นริชาร์ดยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่นานนาดีก็มาหา เธอตบหน้าเขาฉาดหนึ่ง เพราะแซนเปิดเผยความจริงให้ทั้งเผ่ารับรู้แล้ว ว่าริชาร์ดเป็นคนที่มอบแผนที่ให้คนนอก และระหว่างริชาร์ดกับแซนยังมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษในหมู่บ้าน ริชาร์ดพยายามอธิบาย แต่นาดียังตัดสินใจเลิกและจากไป ตอนนี้ริชาร์ดสิ้นหวังอย่างแท้จริง เขาไม่อาจกลับไปหาหมู่เผ่าได้อีก เพราะถูกมองว่าเป็นคนหักหลัง เขาจึงนั่งเฝ้าริมชายหาดคอยจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มนั้น พยายามหาทางขัดขวางไม่ให้พวกเขาขึ้นเกาะ แต่ยิ่งอยู่ลำพังจิตใจของริชาร์ดยิ่งถูกรบกวน ขณะสังเกตกลุ่มคนนั้นริชาร์ดเห็นว่าพวกเขากำลังก่อเรือเพื่อข้ามมาเกาะ ท้ายที่สุดไม่รู้ด้วยวิธีใดพวกเขาก็มาถึง ทันทีที่เหยียบฝั่ง พวกเขาก็ตรงไปยังแปลงพืชเสพติด พอพบเข้าพวกเขาดีใจอย่างล้นหลาม โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือหายนะครั้งใหญ่ที่สุด ชาวไร่ที่คุมพื้นที่ก็โผล่มาทันที พวกเขาชักอาวุธออกมาแล้วกราดยิงฆ่าทั้งสี่คนนั้นคาที่ ริชาร์ดเห็นกับตาจนช็อกพูดไม่ออก ขนลุกกับความโหดเหี้ยมไร้ปราณี หนึ่งในชาวไร่ยังเห็นริชาร์ดเข้าอีก มันไล่ตามมาพร้อมอาวุธในมือ ริชาร์ดวิ่งหนีสุดชีวิต โชคดีที่อีกฝ่ายพลาดไปติดกับดักสัตว์ทำให้ริชาร์ดฉวยโอกาสหนีมาได้ เขาวิ่งตรงกลับไปทางหมู่บ้าน แต่แทนที่จะโผล่ตัวต่อหน้าทุกคน ริชาร์ดเลือกไปหาอีธานกับนาเดียก่อน ตอนนี้นาเดียและอีธานกลับมาคบกันแล้ว เขายังเห็นชายที่ถูกฉลามโจมตี ยังมีชีวิตอยู่แต่บาดเจ็บสาหัส ริชาร์ดอ้อนวอนให้ทั้งคู่รีบหนีออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาเล่าว่ากลุ่มคนนั้นถูกฆ่าอย่างไร และย้ำว่าในสักวันหนึ่ง ชาวไร่อาจฆ่าพวกเขาทั้งหมดด้วย เขาบอกให้อีธานกับนาเดียไปที่ชายหาดก่อน แต่พอหันกลับไปมองชายบาดเจ็บสาหัสคนนั้น ริชาร์ดก็ไม่อาจทอดทิ้งได้ลง เขาตัดสินใจช่วยให้เขาจากไปอย่างสงบโดยปิดปากและจมูกไว้ จนเขาหยุดหายใจสำหรับริชาร์ดนั่นคือความตายที่อ่อนโยนที่สุดสำหรับผู้ใกล้สิ้นเรี่ยวแรง ทันใดถัดมา มีใครบางคนตีท้ายทอยริชาร์ดอย่างแรงจากด้านหลัง เขาล้มลงสลบ เมื่อฟื้นขึ้นมา ตรงหน้าคือหัวหน้าของกลุ่มชาวไร่ ทั้งหมู่เผ่าก็มารวมตัวกันพร้อมหน้า หัวหน้าพูดอย่างเย็นชา ว่ามีคนอีกจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามายังเกาะของพวกเรา ซึ่งถูกห้ามมาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อชาวไร่พบแผนที่ที่ริชาร์ดวาดไว้ เขาก็โกรธแซนอย่างรุนแรง เพราะก่อนหน้านี้แซนย้ำชัดว่านอกเหนือจากพวกเรา ห้ามคนอื่นเหยียบเกาะนี้โดยเด็ดขาด งั้นทำไมถึงมีแผนที่อยู่ได้ แล้วเหตุใดคนนอกถึงหลั่งไหลกันมาที่นี่ พอรู้ว่าริชาร์ดเป็นคนทำสำเนาแผนที่ ความโกรธของเขาก็ยิ่งปะทุ ชาวไร่รีบชักปืนออกมาแล้วยื่นให้แซน เขาตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าแซนยิงถูกและฆ่าริชาร์ดได้ในนัดแรก เรื่องทั้งหมดจะยุติลงด้วยดี หากทำไม่ได้ ทุกคนจะต้องออกจากเกาะนี้ไปตลอดกาล ริชาร์ดถูกมัดไว้แน่น แซนจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเล็งปืนใส่เขา แซนลั่นไกแต่โชคดีที่ปืนไม่ทำงาน อย่างไรก็ตามหลังเหตุการณ์นั้น ทุกคนก็หมดศรัทธาในตัวแซน พวกเขาคิดว่าถ้าเธอกล้าฆ่าคนนอกได้ ก็อาจไม่เว้นพวกเขาเช่นกัน ดังนั้นทั้งกลุ่มจึงตัดสินใจจากที่นี่ไป พร้อมกับริชาร์ด พวกเขานำเรือที่ริมชายหาดแล้วออกจากเกาะ สาบานว่าจะไม่กลับมาอีก เกาะนั้นงามสงบก็จริง แต่ก็เต็มไปด้วยความตายและความโหดร้าย ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแจ่มชัดแล้ว กาลเวลาผ่านไปหลายเดือน ริชาร์ดกลับสู่ชีวิตและงานประจำวัน แต่ความทรงจำบนเกาะยังฝังลึกในใจเขา ไม่มีวันเลือนหาย วันหนึ่งเมื่อเปิดกล่องจดหมาย ริชาร์ดได้รับอีเมลจากฟรานเซีย ภายในคือวิดีโอทั้งหมดที่บันทึกช่วงเวลาอยู่บนเกาะ เมื่อย้อนดูมัน ริชาร์ดก็ยิ้มอย่างมีความสุข ความทรงจำมากมายหลั่งไหลกลับมา และเรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้